สวัสดีครับ ผม taokaeYAI ครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บของธนาคารกสิกรไทย มีประกาศจากธนาคารออกมาเกี่ยวกับแคมเปญธนาคารกสิกรไทยรวมใจไม่ทิ้งกัน ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าระยะที่สองนะครับ ณ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับว่ามาตรการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยระยะที่สอง ภายใต้โครงการรวมใจไม่ทิ้งกันมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทที่หนึ่ง มาตรการช่วยเหลือที่ไม่ต้องลงทะเบียน ก็คือการปรับลดเพดานอัตราดอกเบี้ยให้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องติดต่อกับธนาคาร มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ก็ได้แก่บัตรเครดิตกสิกรไทย ปรับลดอัตราดอกเบี้ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ บัตรเงินด่วน Express Cash จาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อเงินด่วน Express Loan จาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีผลเฉพาะสินเชื่อที่อนุมัติตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ สินเชื่อรถ KLeasing จาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีผลเฉพาะสินเชื่อที่อนุมัติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเช่นกัน มาถึงประเภทที่สอง มาตรการช่วยเหลือที่ต้องลงทะเบียน คุณสมบัติของลูกค้าที่สามารถเข้าร่วม หนึ่ง ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่น ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม สายการบิน หรือธุรกิจที่ปิดบริการชั่วคราวตามประกาศทางราชการ สอง ลูกค้าต้องไม่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเกินกว่า เก้าสิบ วัน หรือ สาม เดือน นับตั้งแต่วันครบกำหนดชำระ เอ็น พี แอล ณ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติก่อนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักเกณฑ์ทั่วไป หนึ่ง การเข้ามาตรการไม่ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ และไม่คิดค่าปรับการชำระหนี้ก่อนกำหนด สอง หากลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ได้ ให้เข้ามาปรึกษากับทางธนาคาร เพื่อเร่งปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับทางธนาคาร ประเภทสินเชื่อนะครับ บัตรเครดิตกสิกรไทย ทางเลือกที่หนึ่ง ก็คือพักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ย เป็นระยะเวลา หก รอบบัญชี หรือจะเลือกทางเลือกที่สอง เปลี่ยนยอดคงค้างเป็นผ่อนชำระ สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ยพิเศษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีหมายเหตุนะครับ บัตรจะถูกยกเลิกกรณีเลือกทางเลือกนี้ บัตรเงินด่วน Express Cash ทางเลือกที่หนึ่ง พักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ยเป็นเวลา หก รอบบัญชี ส่วนทางเลือกที่สอง ก็คือเปลี่ยนยอดคงค้าง เป็นผ่อนชำระ สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเลือกทางเลือกนี้บัตรก็จะถูกยกเลิกเช่นกันนะครับ ในส่วนของสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ทางเลือกที่ หนึ่ง พักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ย เป็นระยะเวลา หก รอบบัญชี ทางเลือกที่ สอง ลดค่างวด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิม เป็นระยะเวลา หก รอบบัญชี ดอกเบี้ยพิเศษ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนของสินเชื่อบ้านกสิกรไทย ทางเลือกที่ หนึ่ง จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยและลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือน มีช้อยทางเลือกที่ สอง นะครับ ลดค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมเป็นระยะเวลา สาม เดือน และก็มีทางเลือกที่ สาม พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน ประเภทสินเชื่อ สินเชื่อเงินด่วนแบบผ่อนระยะยาวเพื่อธุรกิจ Express Loan หรือว่า Long Term Loan ทางเลือกที่ หนึ่ง จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน มาตรการช่วยเหลือทางเลือกที่ สอง ลดยอดผ่อนชำระ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือน หรือทางเลือกที่ สาม พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา สาม เดือน ในส่วนของสินเชื่อรถ K-Leasing สินเชื่อรถช่วยได้ประเภทจำนำทะเบียนรถนะครับ จะมีมาตรการช่วยเหลือคือลดค่างวด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมตลอดอายุสัญญา อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อรถ K-Leasing ประเภทโอนเล่มทะเบียนรถ สินเชื่อรถรถใหม่ และสินเชื่อรถรถที่ใช้แล้ว ทางเลือกที่ หนึ่ง พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน โดยขยายระยะเวลาผ่อนชำระอีก สาม เดือน ทางเลือกที่ สอง ลดค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมเป็นระยะเวลา หก เดือน โดยขยายเวลาผ่อนชำระอีก สาม เดือน ใครสนใจนะครับ ช่องทางการลงทะเบียน ระยะเวลาการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงสิ้นปีนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยพิมพ์คำว่า at help ผ่านทางช่องทาง ไลน์ นะครับ ของ KBank Live ใครมี ไลน์ KBank Live นะครับ ก็พิมพ์ไปได้เลย at help หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปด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  และ KBiz Contact Center ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปดแปดสองสอง สำหรับลูกค้าธุรกิจนะครับ มีหมายเหตุตรงนี้นิดนึงนะครับ ลูกค้าไม่สามารถลงทะเบียนมาตรการที่เคยลงทะเบียนไปแล้ว และในส่วนของรายละเอียดหน้านี้นะครับ ก็จะมีด้านล่างคำถามที่พบบ่อย ก็จะมีแยกประเภทนะครับ ทั่วไป บัตรเครดิต บัตรเงินด่วน สินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อเงินด่วนแบบผ่อนระยะยาวเพื่อธุรกิจ สินเชื่อเงินด่วนแบบผ่อนระยะยาวเพื่อธุรกิจ ก็เข้ามาดูคำถามกันได้นะครับ มีคำถามให้ดูมากมายเลยนะครับ เช่น มาตรการช่วยเหลือหนี้ระยะที่สอง สำหรับลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบ ธนาคารช่วยเหลือผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ก็จะมีคำตอบให้นะครับ ว่ามีบัตรเครดิตเงินด่วน สินเชื่อเงินด่วน Express Loan สินเชื่อเงินด่วน คุณสมบัติก็มีให้อ่านนะครับ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือผ่านช่องทางใดได้บ้าง ลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ คำตอบก็คือให้พิมพ์ at help นะครับ ผ่านช่องทาง ไลน์ KBank Live ได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ นี่นะครับก็มีคำถามมากมายนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาอ่านได้นะครับที่หน้านี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาคลิกไปอ่านกันได้ นี่ก็เป็นแคมเปญของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ร่วมใจไม่ทิ้งกันออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าระยะที่สอง ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อลงทะเบียนได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ที่ได้บอกไปแล้ว สุดท้ายนี้หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ taokaeYAI ลาไปก่อน สวัสดีครับ